ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ก็นาอีฟนี่นานาอีฟอยู่ทางนี้
สบายอยู่เหรอ ดีใจที่ได้เจอ ว่าแต่อยู่ๆก็โผล่มาที่นี่ทำไมกันเนี่ย
นั่นน่ะสิ แต่เรามาตามหาฟ้าใสกันก่อนเถอะ ฟ้าใส
ใส
ฟ้าใส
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 สปายนายอีฟช่วยเราด้วย เราโดนโปจน เอ้ย
เอ้ย
เราโดนโจรปล้น
ไม่ต้องกลัว ที่นี่มีคนเยอะเลย
อืมค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อย
งั้นเอางี้ไหม พวกเรามาแนะนำตัวให้กับทุกคนฟังก่อนดีกว่า
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐสิทธิ์ดาวโรจน์ชื่อเล่นชื่อนาอิฟอยู่ชั้นป สี่ทับหกครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภูสลากะคำ ชื่อเล่นชื่อสปาย ชั้นป สี่ทับหกค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภสาวันโน ชื่อเล่นชื่อฟ้าใส อยู่ชั้นป สี่ทับหกค่ะ
พวกเราสามคน
มาจากโรงเรียนปัณวิชญ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มาจากโรงเรียนปัณวิชญ์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ว่าแต่เมื่อกี้ฟ้าใสบอกว่าฟ้าใสโดนโจรปล้นใช่ไหม
ใช่ใช่เรื่องมีอยู่ว่า เพื่อนๆจ๋าหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่ สิบสาม จำพศไม่ค่อยจะได้ มีโจรคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไร ตัวล่ำๆขาใหญ่ใหญ่
แฮ่เอาซะเคิร์มตามเลย สรุปเธอโดนปล้นอะไรกันไปเนี่ย
ไม่เลยฉันรอดมาได้จนถึงนี้
นี่มันคืออะไรเหรอฟ้าใส
เหมือนลูกโป่งนะแต่ทราย
มันก็แค่ลูกโป่งธรรมดาเองนะ
มันไม่ใช่ลูกโป่งธรรมดานะ เพราะมันต้องเอามือลุ้นแบบนี้ ตามมาดูนี่นะ
ว้าว สุดยอดไปเลย มีอีกไหมพวกเราขอลองบ้างสิ
ได้ได้ อ่ะ อันนี้ของสปาย อันนี้ของนายอีฟนะ พร้อมกันหรือยังเพื่อนๆ นับ สาม สอง หนึ่ง
เย้ย อยู่ๆลูกโป่งก็พองขึ้นมา หลวงพ่อโป่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆ สาธุ
ฮ่าฮ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรกัน เราก็แค่ทำตามหลักสูตรวิทยาศาสตร์ง่ายๆ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง จริงๆ แล้วด้านในลูกโป่งเราใส่สารเคมีสองชนิดลงไป นั่นก็คือผงฟูหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตและน้ำส้มสายชู เมื่อเอามือทุบจะทำให้เกิดปฏิกิริยา เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จึงทำให้เกิดแรงดันภายในลูกโป่ง ลูกโป่งจึงโป่งพองแบบนี้ไงล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้เอง ถึงว่าเธออาศัยจังหวะที่โจรตกใจและรีบวิ่งหนีออกมาสินะ เก่งมาก
งั้นวันนี้ไหนๆพวกเราก็หลงทางกันมาแล้ว แถมเราดูกันสภาพนี้อีก เรามาหาอะไรทำน่าตื่นเต้นตื่นเต้นทำกันเถอะ
อะไรเหรอ อย่าบอกนะว่า ว่า พาสผี
เย้ยไม่ใช่แบบนั้นแต่เป็นสิ่งนี้ต่างหาก
อะไรเหรอ อย่าบอกนะว่า จะให้แข่งกันดื่มน้ำเหรอ เยอะขนาดนี้ไม่ไหวหรอก
ใครเขาให้ดื่มกันล่ะ
หรือว่าจะให้อาบน้ำ บ้าน่ะ ดูสิ คนตั้งเยอะตั้งแยะ มันจะตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ย อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน
อ้าวแล้วเอามาทำอะไรล่ะ
อ้าวแล้วเอามาทำอะไรล่ะ
นี่คือน้ำมนต์เจ็ดป่าช้า ถ้าเทสิ่งนี้ลงไปในแก้วสามใบ จะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น แต่ก่อนอื่นเราอยากให้เธอลองทายดูก่อน
ได้ได้งั้นเราขอทายว่าจะเกิดเป็นฟองฟูออกมา
ส่วนเราคิดว่าน้ำจะเปลี่ยนสีต่างจากเดิม
งั้นเรามาเชียร์ท่านผู้ชมกันดีกว่า ใครคิดเหมือนฟ้าใสว่าจะเป็นฟองฟู่ออกมายกมือ ส่วนใครคิดเหมือนนายอีฟว่าน้ำแต่ละสีจะเปลี่ยนสียกมือ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ดนตรีมา
ว้าว
ว้าว น้ำกำลังเปลี่ยนสีจริงๆด้วย
น้ำกำลังเปลี่ยนสีจริงๆด้วย
เย่เย่เราทายถูกแล้วแหละ ว่าแต่ทำไมน้ำแต่ละแก้วถึงสีไม่เหมือนกันล่ะ
งั้นเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟัง แต่พวกเธอช่วยเราหน่อยนะ ที่จริงน้ำทั้งสามแก้วใสไม่มีสี แต่เป็นสารคนละชนิดกัน ใบที่หนึ่งน้ำส้มสายชู ใบที่สองน้ำเปล่า และใบสุดท้ายคือไฮเตอร์ ส่วนน้ำที่เทลงไปคือน้ำกะหล่ำปลีสีม่วง ซึ่งมีสารแอนโทไซยานิน เป็นตัวบ่งชี้ค่า pH ความเป็นกรดเบส เมื่อสัมผัสกับความเป็นกรดจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูหรือสีแดง แต่ถ้าสัมผัสกับความเป็นเบสจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว สีเหลือง แต่ถ้ามีค่า pH ตรงกลางจะไม่เกิดการเปลี่ยนสียังไงล่ะ
ว้าว สุดยอดไปเลย
ก็บอกแล้วน่าตื่นเต้น
งั้นก็เต้นไปสิ จะรออะไร
จัดไปจ้าดนตรีมา
จัดไปจ้า
จัดไปจ้าดนตรีมา
เฮ้ย เราไม่ห้ามกันเลย เหนื่อยจะแย่ เราขอพักเหนื่อยก่อนนะ
แห่แห่เราขอดูได้ไหม
เราขอด้วย เราขอด้วย
ดีนะ ที่พกมาเยอะ เราจะแบ่งให้ก็ได้ อันนี้ของเธอ
ว่าแต่เธอมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมาเหมือนพวกเราหรือเปล่า
มีสิ ก็ที่พวกเธอเห็นอยู่นั่นไง พยาจารย์เฉย
เย้ยก็คิดว่าผ้าธรรมดานะเนี่ย ไหนฟ้าใสดูซิ
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ทุกคนดูนี่ ผ้าธรรมดาจริงๆด้วย
ไม่เชื่อฉันสินะ งั้นฉันจะใช้นี่ฉีดลงไปบนผ้า แล้วจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น แต่พวกเธอช่วยลองจับผ้าให้ตึงหน่อยนะ
อย่าบอกนะว่า ว่าผ้าจะเปียก
ก็เปียกจริงๆนั่นแหละ แต่จะมีลวดลายเกิดขึ้นด้วยนะ
เฮ้ย จะเป็นลายได้ยังไง
งั้นจับตาดูนะ สาม สอง หนึ่ง
ว้าว
ว้าว
ผ้ากำลังเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูจริงๆด้วย
ผ้ากำลังเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูจริงๆด้วย
สวยมากเลย แล้วนี่เธอทำได้ไงหรอ
งั้นเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟัง แต่ก่อนอื่น พวกเธอช่วยเราทำให้ผ้ากลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิมก่อนได้ไหม
ได้ได้สบายมาก สบายค่ะ ขอยืมไฮเตอร์เมื่อกี้หน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็แค่สะบัดผ้าไปเรื่อยๆ ก็กลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิมแล้วล่ะ ดูนี่นะ ดนตรี มา
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ สปายหาคนมาช่วยพิสูจน์หน่อยสิ
งั้นเราขอเชิญอาสาสมัครสองคนมาช่วยเราสะบัดผ้ากันดีกว่า ขอสองคนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
โต้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ
อนุบาลสิงห์บุรีครับ อนุบาลสิงห์บุรีครับ
หลับตาด้วยค่ะ
พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ตีมา
อีกรอบนึง
ว้าวผ้าละลายเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วจริงๆด้วย ขออุปกรณ์คืนหน่อยนะคะ ขอขอบคุณอาสาสมัครทั้งสองคนด้วยนะคะ
ว่าแต่ทำไมผ้าถึงกลับมาเป็นสีขาวได้เหมือนเดิมล่ะนาอีฟ
ถ้าอยากรู้ตามมาดูตรงนี้ แอมโมเนียมไฮดรอกไซด์มีคุณสมบัติเป็นเบส ส่วนผ้าชุบด้วยฟีนอฟทาลีน ซึ่งมีสาร indicator ใช้ในการทดสอบค่า pH หรือความเป็นกรดเบส เมื่อทำปฏิกิริยากับความเป็นเบส จะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู แต่ถ้าเป็นกรดผ้าจะไม่เปลี่ยนสี และที่สำคัญคือแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเป็นสารที่ระเหยง่ายในอุณหภูมิห้อง เมื่อเราสะบัดผ้าจึงกลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิมไงล่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลย
ว้าวสุดยอดไปเลย วิทยาศาสตร์เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นจริงๆ สนุกมากเลยเนอะ
ใช่แล้วแหละ แต่ตอนนี้พวกเราสามคนต้องกลับไปสู่ปัจจุบันได้แล้วนะ
งั้นพวกเรามาขอบคุณท่านผู้ชมกันก่อนกลับกันดีกว่า
ลูกปา
ปา
นา
นา
วิท
วิ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนปัณวิทย์นะคะ ต่อไป โรงเรียนปัณวิทย์นะคะ ใช้เวลาไปสิบสี่นาทีเจ็ดวินาทีนะคะ โรงเรียนต่อไปนะคะเป็นโรงเรียนวัดยมนะคะ เชิญมาติดตั้งไมค์